สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นกันจ้า เมนูนี้ก็เป็นเมนูแรกของเราอีกเช่นเคยนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาคั่วสมุนไพรก่อนนะคะ ก็จะมีพวกอบเชย โป๊ยกั๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนโป๊ยกั๊กเราก็ซื้อมาต่างหากเพิ่มนะคะ ก็ใส่ลงไปจะได้หอมๆเนาะ พอคั่วเครื่องสมุนไพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาน้องเข้ามาห่อในผ้าขาวบางจ้า ห่อเพื่อให้สมุนไพรของเราอยู่ในที่เดียวกันเนาะ เวลากินจะได้ตักกินง่ายๆเนาะ มัดให้แน่นๆจ้า เดี๋ยวน้องจะหลุดออกมา <laughs> ที่จริงก็จะมีเม็ดผักชีด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่เนาะ แค่นี้ก็น่าจะโอเคแหละ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เอาลงไปในน้ำซุปที่เราจะต้มเลยจ้า ใส่กระเทียมเพิ่มประมาณ 2 กลีบนะคะ รากผักชีจ้า ถ้าใครมีรากขึ้นฉ่ายก็ใส่ลงไปได้นะคะ อันนี้เป็นเนื้อสำหรับตุ๋นค่ะ คือเขาจะหั่นเป็นชิ้นพอคำเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็แค่ซื้อมาแล้วก็เอามาใส่หม้อได้เลยจ้า คนที่นี่เขาก็กินเนื้อตุ๋นกันอยู่นะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ตุ๋นเหมือนของเราอะเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เอ็นแก้วลงไปด้วยจ้า วันนี้ลืมบอกไปว่ามีเอ็นแก้วด้วยนะ เราก็จะใส่เขาลงไปตุ๋นพร้อมๆกันเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำจ้ะ ซีอิ๊วดำหวานเนาะ อันนี้ก็ซีอิ๊วขาวจะใส่ลงไป เหมือนเดิมจ้า ไม่ได้ตวง <laughs> เกลือหน่อยนึง แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ อันนี้ใส่ไปแล้วก็อย่าเพิ่งคนนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดแล้วก็มีฟองขึ้นมา เราก็ช้อนฟองออกเนาะ น้ำซุปของเราจะได้ใสแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวค่ะ ตั้งแต่ตอนที่เราใส่เนื้อใส่เอ็นแก้วลงไปเราก็ไม่ได้คนเลยนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดขึ้นมาเองจ้ะ เพราะว่าตอนนั้นน้ำยังไม่เดือด ถ้าคนไปแล้วกลัวเขาจะคาวอะเนาะ พอตักฟองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปล่อยให้เขาเดือดไปเรื่อยๆจ้า ตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้เลย ก็ตุ๋นไฟกลางจ้า อันนี้ก็ตุ๋นไปประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ เริ่มทำตั้งแต่บ่ายโมงเนาะ ได้กินอีกทีก็ประมาณ 6 โมงเย็น <laughs> ที่จริงถ้าใครมีเวลาตุ๋นสัก 7-8 ชั่วโมงก็จะดีมากเลยนะคะ เนื้อก็จะแบบนิ่มอร่อย แต่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็น่าจะโอเคละค่ะ <laughs> มีใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นไหมคะ เราจำได้สมัยตอนที่เราเรียนมัธยมอยู่ที่เมืองไทยอะ เราเคยไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นข้างโรงเรียนเจ้าหนึ่ง อร่อยมาก แล้วพริกเผาที่เขาทำเองนะ คือแบบสุดยอดเลยค่ะ กินแล้วมันแบบเข้ากับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นมาก แต่ตอนนี้เขาคงเลิกขายไปแล้วมั้ง <laughs> กลับมาหลังจากที่เราตุ๋นได้ประมาณ 3 ชั่วโมงจ้ะ น้ำก็จะลดลงก็จะเหลือประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็นี่เอ็นแก้วเราก็เริ่มเปื่อยแล้วดูสิ ที่จริงถ้าใครมีหัวหอมใหญ่นะคะ ก็ใส่ลงไปตุ๋นพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ จะได้แบบออกรสชาติหวานๆเนาะ อันนี้ก็โอเคแหละ แล้วเราก็จะมาใส่หัวไชเท้าลงไปนะคะ พอเนื้อเราเริ่มได้ที่แล้วเนาะ นี่ก็มาหั่นหัวไชเท้าจ้า ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ มีใครชอบกินหัวไชเท้าในน้ำซุปเหมือนเราบ้าง น้ำซุปข้าวมันไก่เอย น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเอย แกงจืดเอย หัวไชเท้านี่คือ the best ค่ะ มีใครชอบเหมือนกันไหม ถ้ามีใครชอบเหมือนกันแสดงว่าเราไปด้วยกันได้จ้า <laughs> ใส่หัวไชเท้าลงไปตุ๋นค่ะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนไปจนกว่าเราจะตักกินเลยนะคะ ระหว่างนั้นเราก็มาเสียบพริกย่างจ้ะ พริกเขียวเนาะ เราก็จะเอาไปย่างจ้า ไม่มีเตาถ่านเราก็จะย่างในเตาอบเลย ง่ายดีสะดวกด้วย วันนี้อยากให้ได้ฟีลเหมือนกินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เมืองไทย แต่ก๋วยเตี๋ยวของเราอาจจะไม่อร่อยเท่าที่เมืองไทยเด้อ แต่ก็พอถูๆไถๆไปได้อยู่ <laughs> จริงๆแล้วพริกเขียวเวลาเอาไปย่างอ่ะ มันจะไม่เผ็ดเลย มันจะอร่อยแบบมันเข้ากับก๋วยเตี๋ยวอะ กินกับกะปิอะไรเงี้ย เราไม่มีถั่วงอกนะคะ เราก็จะใช้ผักคะน้าแทนจ้า แล้วก็ผักบุ้งจีนเนาะ ใครมีผักอะไรก็ใส่ได้ตามใจชอบเลยจ้า นี่ภูมิใจนำเสนอมาก อันนี้ลูกชิ้นเนื้อเราทำเองจ้า น่ากินไหม ทำครั้งแรกด้วยนะ อ่ะ เราก็จะมาเอาลูกชิ้นของเราใส่ลงไปในหม้อนะคะ ปกติไม่ค่อยกินลูกชิ้นนะ แต่ว่าวันนี้อยากให้มันได้ครบเครื่องเนาะ ให้ได้ครบเครื่องมากที่สุด ก็ใส่ลูกชิ้นของเราลงไปจ้า โอ้ย น่ากินไหม มา ตอนนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวกินแล้วจ้า โอ้ย น้องก็ฟูอร่อย เฮ้ย ชิมแล้วอร่อยมากๆเลย ชมตัวเอง อวยตัวเองเข้าไปจ้า <laughs> ทั้งเนื้อของเราแล้วก็เอ็นแก้วของเราก็เปื่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังแบบอร่อยเลย มาจัดเสิร์ฟจ้า ใส่ผักบุ้งลงไปลวกเนาะ อันนี้ผักบุ้งก็ซื้อมาจากร้านไทยจ้ะ ไม่ใช่หน้าร้อนปลูกผักเองไม่ได้จ้ะ ไม่ขึ้น <laughs> นี่ก็จะลวกผักพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ สองถ้วยให้เราแล้วก็ให้แฟนถ้วยหนึ่งเนาะ หลังจากนั้นก็ลวกผักคะน้าลงไปจ้ะ ตั้งแต่วันที่กินก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วใส่ผักคะน้าก็ติดใจตั้งแต่วันนั้นมาเลยค่ะ ก็ไม่มีถั่วงอกก็ไม่ง้อ เพราะว่าไม่ค่อยชอบถั่วงอกอยู่แล้ว ใส่เส้นลงไปลวกจ้า ปริมาณเวลาการลวกก็ตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบเหนียวนุ่มก็แป๊บเดียวเนาะ ใครชอบสุกก็สุกๆไปเลย แต่คือมันก็ต้องกินสุกแหละนะ ถูกไหม <laughs> ใครจะไปกินเส้นดิบอะเนาะ เราก็จะพยายามทำให้พร้อมกันทั้งสองถ้วยเลยนะคะ จะได้กินพร้อมกันเนาะ อีกคนจะได้ไม่ต้องรอ นี่ลูกชิ้นเราเป็นไง เสียดายน้ำซุปเราไม่ค่อยเข้มข้นสักเท่าไหร่เนาะ ถ้าเข้มข้นกว่านี้น่าจะดี นี่ก็ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยของแฟนก่อนเลยจ้า เขาก็ไม่กินเอ็นแก้วเนาะ เราก็จะตักแค่เนื้อกับลูกชิ้นให้เขา ส่วนลูกชิ้นเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะกินหรือเปล่า ก็เลยตักไปให้แค่สี่ลูกจ้า ก็เคยซื้อลูกชิ้นมาแล้วนางไม่กินนะเนาะ ส่วนถ้วยนี้ของเราเองจ้า น่ากินไหม ก็จะมีเอ็นแก้วเยอะกว่าปกติเนาะ เพราะว่าทำเองกินเองใส่พิเศษเองจ้า มาปรุงมะนาวบีบลงไป ไม่มีมะนาวใช้เลมอนก็อร่อยเหมือนกัน พริกเผาจ้า ส่วนอันนี้เป็นพริกเผาจีนนะ ไม่เผ็ด แค่ให้ได้สีเนาะ ใส่น้ำตาลลงไป ต้นหอมลงไป แต่เสียดายไม่มีผักชีจ้า แต่ก็โอเค เสร็จแล้วจ้า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นของเราวันนี้เป็นยังไงบ้าง มีโหระพา มีพริกจี่ กะปิ แล้วก็มะระจ้า ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย